สวัสดีครับผมบาสครับจากเพจ Jinmedifit นะครับวันนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการออกกำลังกายนะครับ Partner Workout อี พี สอง โดยใช้อุปกรณ์เพียงแค่ยางยืดแล้วก็ Medicine Ball เท่านั้นครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มออกกำลังกายพร้อมๆกันเลยครับ
โดยตารางในการออกกำลังกายนะครับ ก็จะมีทั้งหมด แปด ท่าด้วยกันครับ จะเป็นการออกกำลังกายพวก Functional Training นะครับ รวมถึง Core Muscle หรือว่ากล้ามเนื้อแกนกลางครับ โดยสามารถฝึกแบบ Circuit Training ได้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ฝึกประมาณนะครับ สอง เซตถึง สี่ เซตดูก่อนนะครับสำหรับคนที่เก่งแล้วเนี่ยก็ฝึกได้นะครับ สี่ถึงแปด เซตนะครับ ก็ใช้เวลาในการฝึก สี่สิบ วินาทีครับ พักระหว่างท่า ยี่สิบ วินาทีครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเริ่ม warm up ตามคลิปได้เลยครับ ในการ warm up นะครับ ก็จะใช้เวลาทั้งหมดนะครับประมาณ ห้า นาทีด้วยกันครับ ก็จะวอร์มทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้ออกหัวไหล่นะครับ ต้นขาด้านหน้า ต้นขาด้านหลังนะครับ รวมถึงระบบการหายใจและไหลเวียนเลือดด้วยครับ ก็พยายามนะครับ วอร์มก่อนที่จะออกกำลังกายทุกครั้งนะครับ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยพร้อมที่จะออกกำลังกายแล้วก็ออกกำลังกายได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ ท่าแรกครับ Shuffle Ball Pass ครับ ก็เป็นการสไลด์ตัวไปทางด้านข้างครับ แล้วก็ส่งบอลให้กับคู่ต่อสู้ครับ หรือว่าเพื่อนนะครับผม พยายามส่งบอลให้แม่นยำครับ ระดับอกนะครับ อย่าให้พลาดไปโดนหน้าของเพื่อนได้นะครับ ก็พยายามส่งแม่นๆนะครับ ท่านี้ก็เป็นการฝึก coordination นะครับ เป็นการฝึกสมองครับ ระบบประสาทครับ ในการสั่งการนะครับ สายตารวมถึงมือครับ ต้องทำงานสัมพันธ์กันครับ ในการฝึกท่านี้ครับ นอกจากนี้ครับ ในการฝึกก็จะมีการเคลื่อนไหวไปทางด้านข้างครับ ทำให้เราได้เหงื่อรวมถึงรับส่งบอลก็จะเกิดความสนุกด้วยนะครับ ในการทำท่านี้ครับท่าที่สองครับ Sit up ball pass ครับ Sit up แล้วก็รับส่งบอลครับ ก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องครับ แล้วก็กล้ามเนื้อแกนกลางครับ รวมถึงระบบประสาทครับ ในการรับส่งบอลด้วยครับ ก็ค่อนข้างที่จะโดนหน้าท้องเลยนะครับ ผมก็ถ้าเกิดเราอยากให้หน้าท้องทำงานหนักมากขึ้นเนี่ย อาจจะต้องเพิ่มโหลดโดยการเพิ่มตัว Medicine Ball ให้เหมาะสมในการบริหารท่านี้นะครับ ท่าที่สามครับ Ball Rotation Throw นะครับ ก็จะเป็นการรับส่งบอลจากด้านข้างครับ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อ external oblique ด้วยนะครับผม ก็ให้ทำนะครับ ข้างละ ยี่สิบ วินะครับ พอครบ ยี่สิบ วิก็จะเปลี่ยนข้างกันนะครับผม อ่า จากนั้นก็ครบแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนข้างกันครับ จะทำให้เราฝึกกล้ามเนื้อซ้ายขวาเท่ากันนะครับ ในการฝึกท่านี้ครับ Ball Rotation นะครับผมท่าต่อไปครับก็จะเปลี่ยนมาเป็นอุปกรณ์ครับ Elastic Band ครับ เป็นท่า Band Seesaw ครับ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อครับ หัวไหล่ กล้ามเนื้อแกนกลาง ก้นนะครับ รวมถึงกล้ามเนื้อ แฮมสตริงเข้าด้วยกันครับ โดยในท่านี้ครับก็จะเหมือนเราฝึกครับการออกกำลังกายท่า Squat บวก Front Raise แล้วก็บวก Deadlift เข้าด้วยกันนะครับ ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเลยนะครับ สำหรับผมก็เพื่อนๆก็ลองนำท่านี้ไปฝึกกับคู่หูของเพื่อนๆได้นะครับท่าต่อไปครับ ท่า band sprint ครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็เอาตัว Elastic Band ครับ ที่ความหนักค่อนข้างแข็งแรงนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ไว้ที่เอวนะครับ จากนั้นก็ sprint นะครับ วิ่งในทางตรงกันข้ามกันครับ ก็ฝึก cardio ครับ หัวใจปอดให้แข็งแรงครับ รวมถึงกล้ามเนื้อขาด้วยนะครับผม ก็พยายามทำให้ครบนะครับ สี่สิบ วินาทีครับ ก็พยายามออกแรงให้เต็มที่เท่าที่สุดที่เราจะทำได้ครับ เพื่อทำให้เราฝึกได้อย่างหนักหน่วงแล้วก็เต็มที่ครับ จะได้ผลประโยชน์ในการฝึกในท่านี้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ ในท่านี้ครับสำหรับคุณผู้ชายก็จะเป็นท่า Band Reverse Wood Chop นะครับ ก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางนะครับสำหรับคุณผู้หญิงครับให้ทำท่า Band Stability ครับให้เหยียดแขนระดับอกนะครับ แล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อแกนกลางไว้นะครับ พร้อมกับงอเข่าเล็กน้อยนะครับพอเราทำครบนะครับ ยี่สิบ วิก็จะมีการเปลี่ยนข้างนะครับ ก็คือจะทำให้เราใช้กล้ามเนื้อซ้ายขวาได้เท่ากันครับผม ส่วนในท่าที่เจ็ดนะครับก็จะเหมือนท่าที่หกครับ แต่ว่าทำสลับกันนะครับผมให้คุณผู้ชายครับฝึกท่า Band Stability ครับ ส่วนคุณผู้หญิงนะครับ ฝึกท่า Band Reverse Wood Chop นะครับ ก็สำหรับคุณผู้ชายครับก็พยายามเกร็งนะครับ กล้ามเนื้อแกนกลางงอเข่าเล็กน้อยครับ พร้อมกับเหยียดแขนในระดับ หัวไหล่นะครับผม พอทำครบนะครับก็มาฝึกอีกด้านหนึ่งครับ ท่าละ ยี่สิบ วินะครับ ก็พยายามเกร็งเขม่าหน้าท้องตลอดในการฝึกนะครับ เพื่อให้ เราใช้กล้ามเนื้อแกนกลางได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในการทำท่านี้ครับ มาถึงท่าสุดท้ายครับ band row ครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝึกกล้ามเนื้อหลังครับ ให้เราดึงข้อศอกไปข้างหลังครับ พร้อมกับใช้ band ครับดึงนะครับ เราสามารถเลือก band ครับได้ตามความเหมาะสมของกล้ามเนื้อของเรานะครับสำหรับ อันนี้ก็จะใช้เป็นการสาธิตนะครับ ก็จะใช้เบาๆหน่อยนะครับ พอครบ ยี่สิบ วิครับก็จะเปลี่ยนแขนอีกด้านหนึ่งครับทำให้เราใช้กล้ามเนื้อครับซ้ายขวาเท่ากัน หลังจากที่เราทำครบหนึ่งเซตแล้วนะครับ ก็เราสามารถฝึกนะครับสำหรับมือใหม่ก็จะ สองถึงสี่ เซตครับสำหรับคนที่เก่งแล้วก็สามารถฝึก สี่ถึงแปด เซตได้ตามความแข็งแรงของร่างกายเลยครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับการออกกำลังกาย Partner Workout อี พี สอง ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ เพื่อนๆครับก็สามารถนำตารางการออกกำลังกายนี้ครับไปใช้กับคนรู้จักเพื่อนๆที่สนใจที่จะออกกำลังกายร่วมกันได้นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Jinmedifit ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ